สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเรนโงคุ อย่างแรกเลยนะ ทุกคนเห็นชุดผมไหมมันโคตรเท่อะ ก็ก่อนที่จะเริ่มรีวิวเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีที่จะได้ตัวนี้กันก่อนดีกว่า หลังจากที่เข้ามาในส่วนของ raid นะครับ มันจะอยู่ที่ด่าน 4 ใครที่ยังไม่ผ่านด่าน 1 2 3 ก็ เล่นให้ผ่านก่อนนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ผมลงมาทั้งหมด 17 รอบ ก็ได้มาแล้วนะ ถือว่าไม่ยาก ส่วนของที่ใช้ EVO ก็มีประมาณนี้ เพื่อนๆ คนไหนที่ได้ตัวนี้มาผมแนะนำให้มา EVO ก่อนนะ เพราะว่าตัวมัน ค่อนข้างอ่อนถ้าเกิดไม่ EVO ก็ก่อนที่จะไปลง Infinity นะครับ ผมขอมา re stat ตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ตัว buff ผมขอ re แป๊บนึงครับ มี3อันพอดี โอเค ด้านเดิมเลย เดี๋ยวเราไปรีวิวเลยแล้วกัน ก็ผมขอวางตัวเงินก่อนนะครับ แล้วก็ขอวางทรงจะดูตรงนี้แล้วกัน โอเค ตอนนี้เงินก็ตันละ เดี๋ยวผมมาลงตัวเรนโงคุกันเลยดีกว่า ก็ท่าแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไร มันจะโจมตีเป็นเส้นตรง ผมแนะนำให้วางทางโค้งนะครับ แล้วก็ปรับการโจมตีให้เป็นโจมตีตัวล่าสุดที่ออกมานะครับ เพราะจะทำให้การโจมตีนะคุ้มที่สุดนะครับ ถ้าเกิดปรับเป็นตัวแรกเนี่ยมันจะตีโดนแค่ไม่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง skill ที่ 2 กัน ก็จะเป็น Rising อะไรไม่รู้ซัน เดี๋ยวเรามาอัพกันเลย โอเค เท่อยู่นะ วงค่อนข้างกว้างนะครับ skill นี้ เดี๋ยวเรามาดูมันตีอีกทีแล้วกัน ชึบชับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นการโจมตีรูปแบบที่ 3 นะครับ เดี๋ยวผมอัพเลย ก็จะเป็นกระโดดหมุนตัว ผมคิดว่าท่า2มันดีกว่าหรือเปล่า มันกว้างกว่า แต่ damage ท่านี้มันแรงกว่า ผมลืมพูดเรื่อง skill ติดตัว ก็สำหรับทักษะแรกนะครับ จะช่วยให้การโจมตีปกติของเราเนี่ย ติดสถานะเผาไหม้ และ damage ของการเผาไหม้เนี่ยอยู่ที่ 30% ของการโจมตี ส่วนทักษะที่2นะครับ จะเป็นยิ่งโจมตีตัวเดิมเนี่ย damage มันจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับทักษะสุดท้ายเนี่ย จะเพิ่ม damage จาก 30% เป็น 50% แล้วก็ตัวที่ถูกเผาไหม้นะครับ จะโดนเผาไหม้แรงขึ้นบวกอีก 25% หลักๆ skill ติดตัวของเรนโงคุก็จะประมาณนี้ ก็นี้จะเป็นท่าที่ 4 ของเรนโงคุนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมี 5 ท่านะ ท่าที่ 4 มันก็จะเป็นแถวตรงนะครับ เนี่ยถ้าเราตั้งตัวมุมตรงนี้แล้วปรับให้ ตีตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะโดนทั้งแถวเลยนะครับ แล้วก็ท่าที่ 5 นะครับ ผมอัพเลย ก็จะเป็นพายุหมุนเท่ๆอย่างนี้เลยครับ ก็หลังจากอัพท่านี้เนี่ยมันจะทำให้การเผาไหม้ของตัวนี้แรงขึ้นมาก แล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้ไม่มีโมนาดเนี่ย ผมคิดว่า เราควรวางให้ครบ3ตัวเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่ามัน burn เกราะค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ damage ก็แรง ก็สำหรับใครที่ได้มาก็อย่าลืมเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมวางครบ3ตัวแล้วข้ามไปขึ้นสุดท้ายเลยดีกว่า ก็หลังจากเวฟที่32นะครับ มันก็เริ่มจะหลุดแล้ว ผมว่าน่าจะจบไม่ไกลจากเวฟนี้เท่าไหร่ โอเคครับ ก็มีตัวหลุดไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันเดินไปเลย ตอนนี้ หลุดมาค่อนข้างเยอะนะ จบแล้วนะครับ จบที่เวฟ38 แล้วก็ทำ damage ไปทั้งหมด 9 ล้าน ใช้เวลาไปทั้งหมด 21 นาทีนะครับ ก็หลังจากที่เล่นจบมานะครับ ผมคาดอีกนิดหน่อย เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเพิ่มอีกนิดนึง แล้วมา re stat กัน โอเคครับ ผมก็เก็บมาครบ 100% แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ re เลย โอเค ได้ A ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวเรนโงคุนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ